จังหวัดสุพรรณบุรีประธานในพิธีจุด เราปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นอย่างสูง ครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับบูชาพระกราบ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาป
เวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
มุสาวาสัมพุทธัสสะ
ิ
อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปริวารานิ นานาภารานิ ภิกขุสังฆตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา ชาวตำบลบ้านแหลม ครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านศรีธรรม ราชแก้ว ขออนุญาต
นะครับย้อนรอยประวัติศาสตร์ย้อนรอยความเป็นมาย้อนรอยวิถีชีวิต ของชาวไทยสองฝากฝั่งแม่น้ำท่าจีนอำเภอบางปลาม้าอีกครั้งหนึ่งนะครับและถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญ อย่างมากเพราะว่าการท่องเที่ยวปัจจุบัน กระแสของการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งกว่าการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติทะเลภูเขาก็คือการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมในเชิงวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับซึ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ส่งเสริมกันต่อไปนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการจัดงานในวันนี้นะครับไม่ได้แสดงถึง ความเป็นอดีตไม่ได้ย้อนรอยถึงความเป็นอดีตแต่สิ่งหนึ่งที่จะได้มาอย่างตลอดเวลาก็คือความสามัคคีของพี่น้อง ชาวอำเภอบางปะมานะครับเขาบอกว่า ถ้า พื้นที่ตรงไหนนะครับรักษาสามัคคีกันแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับกราบขอบพระคุณท่านพระครูวิมลวัฒนกิจ เจ้าวาดวัดป่าพฤกษ์สภาวัฒนธรรมตำบลบ้านแหลมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านแหลมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานสุพรรณบุรีสำนักงานวัฒนธรรม
ครับเรียนเชิญท่านประธานไปที่ ครับขออนุญาตนะครับนับถอยหลัง 3 2 1ครับขอกราบขอบพระคุณ กับท่านศรีธรรมราชแก้วปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีครับเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ กับเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลในเรื่องการตักบาตรครับขอกราบท่าน เรียนท่านประธาน กับพร้อมทั้ง หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับร่วมตักบาตร ใช่ใช่ท่านบันทึกภาพก่อนครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต มีปลาจากกรมประมงนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีได้นะครับ นำปลามาให้กับทุกท่านนะครับได้ปล่อยลงแม่น้ำท่าจีน ครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ นำปลา มาให้กับทางท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ครับได้ทำบุญร่วมกันนะครับได้ปล่อยปลานะครับลงแม่น้ำท่าจีน เจ้าหน้าที่ช่วยนำปลาจากกรมประมงนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปมอบให้กับทางท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยครับริมเขื่อนนะครับที่ริมเขื่อนครับร่วมกันนะครับทำบุญปล่อยปลา ครับนำไปทางด้านใต้มั่งครับเอา เรียนเชิญนายกครับด้านนี้เลยครับนายกปล่อยปลาร่วมกับพวกเรา ให้ก่อนตรงนี้ก็ได้นายก งานของคณะแตรวง ครับขอบคุณคณะกลองยาวนะครับคณะนางรำนะครับจากทาง หมู่ 3 และหมู่ 5 ครับ ครับเรือมาดลำใหญ่ๆนะครับลมแรงอาจจะต้องใช้ครับแรงกันแจวครับมากสักหน่อย
เมื่อคืนพิธีกรนอนดึกค่ะ น่าปลื้มใจนะคะลุงพลนะคะท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านแหลมพัฒนานะคะ ให้เกียรติเป็น พิธีกรรับเชิญด้วยนะคะ วันนี้ปีนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากทีเดียวนะคะ
เยอะมากครับ นอกจากการ
ขอประชาสัมพันธ์ นะครับ ช่วย ใส่บาตรนะครับทยอยเผื่อเอาไว้ด้าน
เผื่อไว้หลัง
ไว้หน้ากากด้วย พระสงฆ์ด้านหลัง เรา เดี๋ยวจะได้จุดดอกไม้ไฟ
ค่ะ
ครับสำหรับลำข้างหน้าเรานี่เป็น พระสงฆ์สามเณรจากวัดสวนหลวง นะครับ พระสงฆ์ นะครับ วกไปทางด้านขวามือนะครับขอเรียนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ปีใหม่ของ วัฒนธรรม นะครับ ท่าน ปลัดอนุ นะครับ ท่านผอ.นิมนต์พระสงฆ์นะครับ เริ่มตั้งแต่ของสมุทรสาคร แต่ว่าก็พยายามคิดอยู่ขอบคุณท่านมากนะครับ เจ้าอาวาสนะครับขออนุญาตนะ ขยับเรือสวยงามออกไปนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้
เที่ยวกลิง นี่อเมริกามี
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านที่รอใส่บาตรนะคะ ด้านหลังก็มีเรือใหญ่ๆลำเลยทีเดียวนะคะ ก็ เผื่อ สักนิดนึงนะคะ